สวยมาก สิบห้านาทีกินไงให้ทันเอ่ย เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่าชะนีที่ไปปารีสคนเดียว เราไปหลายเมืองด้วย นั่งรถไฟ นั่งรถบัส ไปที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน ตื่นเต้นมาก และที่สำคัญคือ ไปโอลิมปิก ไปดูกีฬาหนึ่งชนิด หนึ่งกีฬาที่ชอบมาก ก็เลยแบบเออ ซื้อตั๋วไปดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ตอนแรกจะล่อแร่ล่อแร่วีซ่าผ่านไม่ผ่านวะไปคนเดียวอะไรเงี้ย แต่ก็ผ่านจ้า เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เอาใจช่วยด้วยนะคะ
จริงๆ อากาศปารีสช่วงเนี้ยปกติแล้วมันจะต้อง สามสิบ องศาแล้วนะคะ แต่นี่เรามาแค่ สิบเจ็ด องศาเอง ถือว่าโชคดีมากจริง ที่พัก Airbnb ในสองคืนแรกของเราเนี่ย นั่งรถไฟจากสนามบินไปแค่ ยี่สิบเก้า นาทีเองค่ะ อยู่ในเขต สิบ ที่บางคนก็ว่าอันตรายแต่สำหรับเราคือปลอดภัยมาก เห็นบันไดแล้วกลัวเลยค่ะ กี่รอบก็ไม่ชิน แต่โชคดีมากมีคนมาช่วยค่ะ
เป๋าชะนี Airbnb อ่ะ มันให้เช็คอินบ่ายสาม ตอนนี้เที่ยงแล้วก็เลย เออ นั่งกินอยู่หน้า บี เอ็น บี คนช่วยถือกระเป๋าจากใต้ดิน ทุกที่ที่ไปเลย แทบไม่ต้องถือเองเลยเลิศโทษนะ กลางคืนมีไฟไหมก่อน อย่าบอกว่านี่คือลิฟต์ อย่าบอกว่านี่คือลิฟต์ เธอ นี่คือลิฟต์ค่ะ เย้น่ากลัวมากลิฟต์แกลิฟต์เหลืองอยู่นะเนี่ยชั้นห้าไหนอะ เปิดเข้ามาห้องก็จะประมาณนี้ ซึ่งแบบ
จะเป็นห้องเล็กๆ เหมาะกับการอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้วางของแล้วจ้ะรกแล้ว เขาทำความสะอาดเพิ่งเสร็จนะคะ นี่เป็นกระจก ตอนแรกตกใจนะว่าไม่มีห้องน้ำนึกว่าห้องน้ำรวม ก็ว่าจองห้องน้ำไม่รวมมานะ แล้วก็มีแต่ฮีเตอร์ ที่นี่จะมีแต่ฮีเตอร์ไหนพัดลมวะ ไหนบอกมีพัดลมไง ที่นี่มีฮีเตอร์แล้วก็ นี่ค่ะวิว ไอ้กอดฟ้าสวยมาก เขาอยู่กันเงียบมากเลยอะ ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้เป็น sofa bed นอนคนเดียวอะยังไงมันก็ได้อยู่ละ มันชิลนะ อืม แล้วก็ไฟก็คือสลัวสลัวตามสไตล์ อันนี้เป็นครัวเล็กๆ มี ซักผ้าได้ แล้วก็มีตู้เย็น เขาบอกว่าให้เอาไอ้นี่มาเอง เขามีอะไรให้บ้างวะ โอ้โห แน่นมาก ห้องนี้เราจะอยู่แค่สองคืน ก็เลยอาจจะไม่ได้อะไรมาก อันนั้นให้ใครไปปิ้งเอ่ย สูงขนาดนั้น มีแก้วมีอะไรพร้อม เดี๋ยวเราต้องไปซื้อน้ำมาเองนะคะ มีที่ชงกาแฟ อุ้ย ก็คือมีครบทุกอย่างอะอุ้ยน่ารักอะ โอ้ย มีเจ้าของรูปเจ้าของอยู่ เอ๊ะ แลดูเป็นวัยรุ่น อยากอาบน้ำมาก แต่ว่า อาบดีไหมวะ แล้วห้องน้ำก็คือเซ็กซี่แบบ เซ็กซี่แบบ ฮัลโหล อ่างเล็กจิ๋วญี่ปุ่นเลยโอฟุโรมาก
จริงปะเนี่ย เซ็กซี่อยู่นะ อาบยังไงก่อน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ได้ แล้วก็นี่ฝักบัวค่ะ ก็โอเคครบครันค่ะ ได้อยู่เท่ากับ คือมันก็ครบอยู่นะ โอเค กำลังอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะแสงเข้าทางไหน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ สว่างมากนะคะ ขณะนี้เวลาบ่ายสาม ก็ก็ว่าจะไปเดินเล่นหน่อย คือ jet lag ไม่นะ ก็ไม่ lag เท่าไหร่ เพราะว่า นอนสองชั่วโมง แต่ว่าก็ คือขับถ่ายได้ปกติ ขับถ่ายทุกที่ เปลี่ยนเครื่องก็ขับถ่าย ขับถ่ายกลางอากาศ เอยอะไรเอยแบบ ไม่มีปัญหา คือ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ jet lag ขนาดนั้น เออ ก็เลยแบบ มันลดนะ แสงมันปังนะแม่ ดูสิ แสงมันโกงคล้ายๆญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะ วิวคือแบบ วิววิวอะแม่วิว ดูวิวก่อนแม่ เช็ควิวก่อน โอ้ย สวยมาก Woke up like this ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ทำคอนเทนต์แน่นอน ตอนนี้แสบผิวมาก เพราะว่าลืมเอากันแดดมาผี คุณคะใดๆคือ มันเตี้ยไป ดิฉันมีไอเทมลับ นี่ค่ะ เธอมันคืออะไรรู้ไหม มันคือรองเท้า Mary Jane อืม อยู่ในกระเป๋านี้จ้า มันอยู่ในกระเป๋าได้ยังไงก่อน ดู ฉันก็ต้องย่อแบบนี้เหรอ ที่วางไม่มีให้กันเลยดิ เนี่ย ไฮ น่ารักปะ ดีมากอะ เลิศเวอร์ กลายเป็นที่จัดงาน มันต้องสวยมากแน่ๆพรุ่งนี้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ สวนเอมิลี่ฉัน พรุ่งนี้คงจะแบบ แสงสีเสียงตะการตราตระการตา เอาละค่ะ สถานที่จัดโอลิมปิกพรุ่งนี้ พิธีเปิดโอลิมปิกพรุ่งนี้ ขนลุก แกฉันเป็นนักท่องเที่ยวแล้วล่ะ เธอ หนึ่งวันก่อนเริ่มงานนะคะ ตื่นเต้นเวอร์ เสียงมาก แต่คืออยากได้รูปค่ะ คว่ำไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ดูอีก สวยมากเลย เหมือนอยู่ในความฝันอะคนน้อยดีจัง ไปไหนกันอะ กินอะไรดีหนอ แล้วฉันก็ลืมเอาแว่นตามาแบบแดดจ้ามาก อยากกินอะไรสักอย่างแต่บอกบอกไม่ถูก ตื่นเต้นนะนี่ขนาดเห็นแค่แบบเป็นวันก่อนที่จะจัดงานนะพรีนะ ถ้าวันงานจะขนลุกขนาดไหนวะเนี่ย สวย นาวปะเตรียมโอลิมปิกพรุ่งนี้ค่ะ
จะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากและบริการดีมากนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยทั้งขนมปังทั้งแซลมอนทั้งไวน์นะคะ คือแบบสิบเต็มสิบเลย แนะนำมากๆ
I have two years of high school French.
Oh,
I see ever I, but but I took a six months or something, and I still
it's hard. They are. My kid took two years of French and the Korean language, and the ones that were Japanese that already spoke, he got it was an easy A,
Yeah. Mm.
so he got stuck with French. He was just struggling all the time. He was kicking his ass.
What I actually developed my French is helping the girls do their homework. Um,
Yeah.
mostly because the way they dress,
Right. Right.
the long dress.
Yeah.
People come from all over the world to go to university.
Favorite, like big city, it's her favorite. She loves it.
Tu te rends compte, tout ça, ça, ça va, genre, genre, ça va finir par payer peut-être.
Uh, if there was a good seat available, 'cause she won't come all the way here for one day and see it. This is first. If there was a good
ไปกินไวน์มาที่ร้านอาหารนั้น แล้วก็แบบเป็นคนกินแอลกอฮอล์นิดนึงก็ไม่ได้เลย ก็คือ คุณพี่ที่เป็นผู้จัดการเขาก็บอกว่าเออเนี่ยกินปลาแซลมอนน่ะต้องกินกับไวน์ขาวอันนี้นะจะอร่อยมาก แล้วก็อ่ะคืนแรกเอาหน่อยปุ๊บคือกั้นใจกินมากคือมันแบบ มันเหนื่อยด้วยมั้งแล้วมันก็แบบเป็นคนกินกินอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เกือบแล้วนะถึงห้องแล้วดีใจมากเลยจะมืด